บางคนมีปัญหาว่าเวลาไปซื้อของเล่นโมเดล figure ต่างๆ คุณจะเจอว่ามันมีตัวเลขระบุข้างท้ายว่า 1/8 1/18 1/6 1/10 ตัวเลขพวกนี้คืออะไร วันนี้เรามาหาคำตอบกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการแบ่งประเภทของโมเดล ตามสเกลของ figure นะครับ ซึ่ง scale figure ในความหมายของที่ผมกำลังอธิบายให้ฟังก็คือเป็นการย่อสัดส่วนของโมเดลนะครับจากตัวแบบจริงลงมาเรื่อยๆนะครับ หมายความว่าเขามองกันว่านะครับโมเดลเนี่ยถ้าเป็นตัวโมเดลผู้ชายนะครับตัวแบบจริงเนี่ยมาตรฐานจะสูงประมาณ 180 เซน แล้วก็โมเดลตัวผู้หญิงเนี่ย ตัวแบบจริงประมาณ 170 เซนแล้วก็สร้างอัตราส่วนนะครับที่ลดทอนลงมาเรื่อยๆ อย่างเช่นอัตราส่วน 1:2 ก็คือลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ1:6 1:8 1:10 ลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสเกลของตัวโมเดลก็จะมีขนาดที่เล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่า แต่ละสเกลของโมเดล มันมีอะไรบ้างและมียี่ห้ออะไรบ้างที่เรานิยมเล่นในแต่ละสเกลของโมเดลกัน แบบแรกนะครับคือขนาด 1:1 ที่เอามาให้ดูกัน นะครับซึ่งเป็นขนาดเท่ากับตัวแบบจริงเลยนะครับมันมีโมเดลแบบนี้ด้วยที่สร้างมาไซส์ 1:1 เลยเท่าตัวจริงเลยนะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยราคาก็แรงเต็มที่เลยนะครับต้องเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ราคาตัวนี้ประมาณ 450,000 บาทถ้าตีเป็นเงินไทย ถัดไปนะครับก็คือขนาด 1/6 หรือ 1:6 นะครับซึ่งจะมีความสูงประมาณ 12 นิ้ว นะครับโมเดลนี้มีหลายยี่ห้อด้วยกันตั้งแต่ยี่ห้อ Hot Toy ยี่ห้อ S Toy ยี่ห้อ Damn Toy นะครับซึ่งมีรายละเอียดสูงเป็นโมเดลที่มีราคาสูงด้วย แล้วก็ยังมีโมเดลอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นโมเดลตัวเปล่าๆเป็นของจีนที่ผลิตออกมาให้เราสามารถจะไป จ้างคนมาปั้นหัวของโมเดลเองเลยแล้วก็จ้างคนทำชุด แล้วก็ตกแต่งเองสร้าง character ให้กับโมเดลของเราขึ้นมาเองเป็นตัว โมเดลหรือตัวแบบที่เราต้องการเองก็ได้ก็มี งานโมเดลที่เป็น 1/6 เนี่ยนะครับมีราคาตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ 4,000 กว่าบาทยันถึงหลายหมื่นบาทเลยก็มี อย่างตัวที่คุณเห็นตัวนี้เป็น Hulkbuster ตัวนี้นะครับราคาขายในตลาดก็ประมาณ 37,000 38,000 นะครับ ถัดไปนะครับก็คือเป็น scale figure ขนาด 1:8 นะครับซึ่งมันจะเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับมันจะถูกผลิตออกมาจำนวนมากสำหรับโมเดล scale figure แบบนี้ นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นโมเดลแบบตายตัวขยับไม่ได้ นะครับ แล้วก็ราคาของมันเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ 3,000 กว่าบาทถึงประมาณ 7,000 กว่าบาท นะครับ แล้วแต่ ถ้ายิ่งโมเดลมีอุปกรณ์ติดมาด้วยมากๆนะครับ ราคาก็จะยิ่งสูงตามไปด้วย ถัดไปคือสเกล1/10นะครับ ความสูงอยู่ประมาณ 7 นิ้ว มันเป็นสเกลที่มีสินค้าจำนวนน้อยกว่าสเกลอื่นๆนะครับ สเกลนี้ไม่ค่อยได้นิยมเล่นกันเท่าไหร่ นะครับ ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ 2,000 ถึง 4,000 บาท ราวๆนี้ โมเดลต่อไปคือ1:11นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่บริษัททางอเมริกาส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สเกลนี้ สร้างโมเดลนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยม ซึ่งโมเดล1:11เนี่ยเขาจะเรียกว่าโมเดลสูง 6 นิ้ว ซึ่งจริงๆมันจะต่างกับทางญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทางญี่ปุ่นจะใช้โมเดล1:12 เป็นตัวสเกลที่เรียกกันว่า 6 นิ้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอามายืนเทียบกันแล้วมันจะเทียบกันไม่ได้ มันจะไม่เท่ากันนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปคุยกันในหัวข้อถัดไปนะครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมช่วยผมกดปุ่มติดตามนะครับ ที่มุมล่างขวาของจอนี้ให้ด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe กดติดตาม กดไลค์หรือกดคอมเมนต์ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปดูเนื้อหากันต่อ ต่อไปนะครับก็คือโมเดล1:12 ที่มีความสูง 6 นิ้ว เป็นโมเดลที่นิยมเล่นทั้งในญี่ปุ่นและก็ในประเทศไทยบ้านเรานะครับ นิยมเล่นกันเยอะ มีทั้งหลากหลายยี่ห้อนะครับ เป็น Figma HHS Figure neca Damtoys นะครับ หลากหลายยี่ห้อด้วยกัน มันเป็นโมเดลที่พวกเรานิยมนำมาจัดท่าถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ราคามันก็ไม่สูงเกินไปอยู่ประมาณช่วง 1,000 ถึง 4,000 บาท 5,000 บาทประมาณนี้ โมเดลสเกลสุดท้ายนะครับที่จะให้ดูกันก็คือ1:18 ซึ่งมันมีความสูงเพียงแค่ 4 นิ้วเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็นโมเดลตัวขนาดจิ๋วขนาดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดของมันเนี่ยก็จะไม่มากนัก แต่มันก็ด้วยขนาดย่อมนะครับ สามารถขยับแขนขยับขาได้ แล้วก็มีทั้งที่เป็น scale figure fig ตายตัวขยับไม่ได้ก็มีเหมือนกัน นะครับสเกล1:18นะครับ ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณขายเป็นชุดก็ชุดประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าขายเป็นตัวเฉลี่ยก็ประมาณตัวละ 600-700 บาทเท่านั้นเอง ผมได้ทำตารางเปรียบเทียบขนาดสเกลโมเดล figure นะครับ ให้ดูตั้งแต่1/6 สูง 12 นิ้ว 1/8 สูง 9 นิ้ว 1/10 สูง 7 นิ้ว 1/11 สูง 6.4 นิ้ว 1/12 สูง 6 นิ้ว และ 1/18 สูงเพียงแค่ 4 นิ้ว เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างของมันว่ามันต่างกันไล่สัดส่วนยังไงจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมมีวิธีหาขนาดของแต่ละสเกลของโมเดลมาฝากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสเกลโมเดลมันก็ยังมีมากกว่าที่ตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูวันนี้นะครับ โดยวิธีการก็คือเช่นตัวอย่างตัวนี้คืออัตรา1:12นะครับ ก็หมายถึงว่ามันเป็นโมเดลผู้ชายเราก็จะเอา 180 เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย 12 12 ก็คืออัตราที่ 1 ต่อ 12 นั่นเอง เพราะฉะนั้นพอ 180 หารด้วย 12 มันจะได้ออกมาเป็น 15 เซนติเมตร นั่นคือความสูงของตัวโมเดล 15 เซน แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าให้มันเป็นนิ้วเท่าไหร่ก็คือเอา 15 เซนเนี้ยมาหารด้วย 2.5 อีกทีหนึ่งก็จะได้เป็น 6 นิ้ว เพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้ว่าอัตราส่วน 1 ต่อ 12 คือ 6 นิ้ว นะครับ วิธีการง่ายๆแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นสเกลอื่นก็ใช้หลักการนี้เหมือนกัน ลองคิดคำนวณดู มันจะช่วยคุณได้ อ๋อแล้วอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเป็นโมเดลของตัวผู้หญิงแล้วก็เราไม่ใช้ 180 นะครับ เราจะใช้แค่ 170 เป็นตัวตั้งนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับ น่าจะช่วยเพื่อนๆสนุกกับการเล่นโมเดลมากขึ้น หรือบางครั้งเวลาเราไปซื้อโมเดล figure เข้ามาเพิ่มเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นสเกลเดียวกัน เป็น1/18เหมือนกัน1/12เหมือนกัน มันจะได้เล่นด้วยกันได้นะครับ หรือบางครั้งเราไปซื้อ prop พวกอุปกรณ์ในการจะเล่นกับโมเดลต่างๆ ไม่ว่าเก้าอี้ ไม่ว่ากระเป๋า หรือว่าไม่ว่ากล้อง อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆต่างๆ ที่จะเอามาเล่นกับโมเดลเรา เราจะได้รู้สเกลสัดส่วนของมันก่อนว่าเป็นสเกลเดียวกับโมเดลของเราหรือเปล่านะครับ หวังว่าจะสนุกกับการเล่นโมเดลนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ